อีกหน่อยหน่อยเนาะ
มันหน่อยเพราะนี่ขาดรสอีกเนี่ย เจียวมันหน่อย
ใส่แล้ว มึงกินอะไร
โอ้ยได้
ได้ละเหล่าไปบอกอีไว้เอาเหล่าขาวมาเลยไปห่อนขวด เอื้อนโลก
ใส่เขา
มึงย่างไปเอามาให้
เขาไม่กินเหล้า
เอามาลวดกูจะกินเนี่ย
เบาเอง มือน่ะบอกมูจะกินนะมือนี่มือนี่
ย่างไปที่ไหนเอา
โอ้ย
ที่มานั่งอยู่
จะจ้างเขาได้เจ้า ผมก็จะกินนะว่าไว้บ่กู
กินซะก่อน กินซะก่อน ใส่มันไหลเสียหายเลย
เขากินบ่ได้ต้องหาตัวบาง
มันอันไหนพูด
เล็กเล็ก เล็ก บอกน้าอ๋อยเอาเหล้าขาวมาขวดหนึ่งอ่ะ
เมื่อบ่
แต่ว่าแห้งตำรวจติจับ
บ่กินบ่
ๆโอ้ยำหนังเข้ม
นั่นมันกินความกันละ
อ้อยมาแม่ ยำบ่ได้
ก๋วยเตี๋ยวนาเซเว่น
มากูที่ยำให้
ให้นิดนึงอ่ะ ก่อนไปได้ไปกินอะไรดูลงไม่เฮ็ดตอนบาง
โอ้ซาเสียสละ
ตับเฮ็ดบางนะเปล่าบินใหญ่ก็ได้วัดตะบาง
มันบ่ได้แล้วมันกลายเวลาบาง
ไปเฮ้ยกล่องอะไร
บ่ไป บ่ได้เฮ็ดให้เห็นคน
เอาเหล้ามาถือ
เห็นแต่เนี่ย
มาขวดน้ำไป
ฮะครับ
มันเบิดทั้งเวลา
ครับนี่ไง
แม่กระปาดอันนี้ข้อมันนี่ อันนี้ก็ไปกิน
มันอยากทำเขาอะไร
สลัดบาดจังซี่เนาะ
จะเพิ่มก็ไปใช้ดิ
ว่ามันไหว
กินน้ำก้นนะกินน้ำก้นน่ะจะได้กินหลายกว่า
ใส่ก็หอมให้กว่า นะ
แล้วแม่ออกจาก
เขาขยับดอกเห็นไหมนี่
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ซิมไปซื้อนี่
มาเด้อยายบนยำได้อยู่บ่
ก็กินได้หาค่ำดอกเขายำยังบ่เบิดอยู่
บริการยำให้คำละ5 บาท
ตับหวาน
มันคือผมแห้งเลยแบบ ทำไมไม่หอนเอาแหละ
เอาน้ำปลานะมา
มา เอาอยู่บ่นั่ง เอาโลดอย่าฝ่าบ่ฝ่าเลย
เอาน้ำเด้อกินเบียร์อยู่มื้อแรก
จะ
เจ้ากูเจ้าตากินน้ำหมูน้ำหลาน ผมรักษา
จวดขนาดนั้นเนาะ
อีกแล้ว
ทานเด้อคอย
จะผ่านนะเราขวดเดียวนะ
กินเบียร์
กินเบียร์จะกินเหล้าปิดเดียวนะ
เอาไปทางไหนก่อน
โอ้ยไว้แน่
เอาไปทางไหนกันไปทาง
เอาโลดนี่ไปนี่มันสิฮอดแล้วคือเก่าหั่นล่ะ ให้เบิดทุกคน
กินมาได้
แน่
ไม่เลยกัน มาเจ้า
เฮ็ดกระด้างค่ะที่เขาทราบอ่ะ
อ่ะ กินนะ เหล้าอยู่ไส น้ำอุ่น เออ บอกไปเรื่อยๆ แก้เจ็บคอน้ำอุ่น
เอ้ย เที่ยง
ลงมา เขาเจ้าสิซื้อเองดอก มันยัง
กินนำกันสองขวดก็พอ มันยังเข้าอยู่ ไปจ้างเองเด้อ ไอ้แก๊ปนั่น
กินแล้วมันจะเข้ากัน จะกินเบียร์มันเข้ากัน
ตับหวาน ตับหวานคุยก่อน
100 นะคะพี่ ครึ่งโลค่ะ
ไอ้แก๊ปอยู่บ่ ไอ้แก๊ป
แม่น ซื้อก็โล 100 อัน ซื้อถุงละ 90 บาท
ไอ้แก๊ปอยู่บ่ ไอ้แก๊ป
ซื้อถุงละ 90
ของแท้
ขวดจะมาหา
ขายถุงละ 100 หรือถุงละ 10 บาท
โอ้ เขากำลังยังคือผมไปหา
แม่น
ขายยัง 120
โอ้ย
ผักใหญ่
ไป ตีอยู่ตีกินตายแท้จังหน่อยหานี่ อ้อยเอาอยู่บ่
บ่ สิกินเบียร์
อ้อยเอามึง
หมูเขาไม่สิกิน
กินกับอันนี้เนี่ย
หมูเขากินบ่ได้ แต่เนี่ยเขายังกินบ่ได้
ต่างกูสิกินเองดอก มันยากหลาย
เออ แซ่บคือเก่าแหละ กินผู้เดียวก็ได้
เงินไผสิไปซื้อ บ่
เขาหมดแล้ว
ไปเลยบ่
ก็เราบอกคือบ่ซอยอีก
ซอยอยู่ ซอยอยู่
พักครึ่งแรกเนาะ พักครึ่งแรกขายของก่อน
ขอซื้อเบียร์เด้อ